วัดไว้ ในการ บูรณะเมรุเผาศพแล้วก็ผ้าป่าของวัด สรุปว่าได้ปัจจัย หกหมื่น สองพัน สองร้อยห้าสิบ บาทครับ สาธุ หกสองสองห้าศูนย์เอาละพิธีการสงฆ์เสร็จเรียบร้อยแล้ว
คณะ ทัวร์นำเรามาทำบุญจังหวัดภาคใต้นี้นะคะ ก็ขออนุโมทนาบุญท่านนะคะ เดี๋ยวเรา
เอาเอาอีกเอาอีก เอ้ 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 เอาเลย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 
คือสถานีวิทยุฐานอากาศศูนย์หนึ่งมีนบุรี เราทำงานที่นั่น เขาให้คุณตัวชัยเป็นหัวหน้าสถานีที่นั่น ก็เลยทำงานที่ศูนย์หนึ่งที่เดิม สถานีที่เดิมเบอร์โทรศัพท์ก็ที่เดิม นะครับได้ปัจจัยจากสถานีผ้าป่า ห้าพันหนึ่งร้อย บาท ได้เพิ่มเติมที่วัดทุ่งไทรทองอีก เจ็ดพันสามร้อย บาท แล้วก็มีค่าอาหาร นะครับขอค่าอาหารจากคุณทวชชัยมาหมื่นหนึ่ง ให้กับพวกเรานี่แหละมาทานข้าวด้วยกันก็มาลงที่วัดอีกหมื่นหนึ่ง รวมเป็นปัจจัยผ้าป่า สองหมื่นสองพันสี่ร้อย บาทครับสาธุบริวารผ้าป่า สองพันเก้าร้อยยี่สิบ บาทครับสาธุกำแพงแก้ว นะกำแพงแก้วจะเจ็ดชั้นเก้าชั้นก็ตามแต่เธอปัจจัยได้มาจากสถานี หกพันสองร้อย บาท ได้เพิ่มเติมที่วัดอีก สี่พันสี่ร้อยสิบ บาท จึงเป็น หนึ่งหมื่นหกร้อยสิบ บาทครับ
สาธุ
สา ธุน้ำประปาไฟฟ้ามีปัจจัยมา ห้าพันเจ็ดร้อย ได้เพิ่มเติมอีก สามพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท จึงเป็น เก้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ
สาธุ
สาธุสงอาพาธซื้อลงศพช่วยเด็กยากไร้ ตรงมีใครมาขอท่านอาจารย์ นะท่านอาจารย์จะได้เมตตาช่วยไปตามสมควรมีปัจจัยมาแค่พันเดียว ก็ได้เพิ่มเติมอีก สี่พันสี่ร้อย บาทจึงเป็น ห้าพันสี่ร้อย บาทครับสา
สาธุ
ธุชำระหนี้สงฆ์ นี่บอกเสมออย่าให้เป็นหนี้สงฆ์นะ ใช้หนี้กันให้หมดในชาตินี้นี่แหละแล้วชาติหน้าไม่ต้องตามไปใช้กันอีก นะเราใช้ชำระหนี้สงฆ์ซะก็ได้ปัจจัยชำระหนี้สงฆ์ สี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบ บาทครับสาธุพิเศษกำแพงแก้วเมื่อสักครู่นี้ได้ปัจจัยอีก
สาธุ
สองหมื่น หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับสาธุแล้วก็ยอด
สาธุ
ที่ท่านบริจาคพัดลมมา บอกผมขอสิบตัว แต่ปรากฏว่าท่านทำมาถึงสิบสามตัว นะครับสิบสามตัวอีกสามตัวถวายวัดทุ่งเสียดอีกสิบตัวมาลงที่วัดทุ่งไทรทอง พัดลมให้เขาส่งมาตัวแค่พันเดียว หนึ่งพันบาทก็รวมเป็นค่าพัดลมที่ส่งมาพร้อมทั้งค่าส่งด้วยอีก หนึ่งหมื่น บาทครับ
สาธุ
สา ธุ รวมแล้วเป็นปัจจัยถวายวัดทุ่งไทรทองไว้ แปดหมื่น ห้าพัน แปดร้อยสิบ บาทครับ
สาธุ
สาธุแปดห้าแปดหนึ่งศูนย์
ครับ ครับใส่บาตรเสร็จแล้วก็อยู่กับที่ก่อนนะครับให้ท่านให้พรก่อนนะครับ อย่าเพิ่งไปไหนนะครับรอรับพรจากท่านนะครับ ครับทุกคนอยู่กับที่ก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปไหนนะครับเดี๋ยวท่านจะให้พรนะครับ
มาเถอะจบแล้วพี่ จบแล้ว หมดแล้วหมดแล้ว
อ่าสุดท้ายแล้วครับสุดท้ายแล้วครับ สุดท้ายแล้วนะครับสุดท้ายแล้วยังมีใครจะใส่อีกไหม อ่าไม่มีสุดท้ายแล้วนะครับสุดท้ายแล้วนะครับครับครับอ่า ครับสุดท้ายแล้วนะครับ
ให้พักไม่ต้องนั่งนะ
ครับครับ
อาทิตย์
ครับ
ท่านจะให้พรตรงไหน
ครับครับอ่าทุกคนทุกคนครับพระท่านจะให้พรแล้วนะครับ
ทดสอบทดสอบ ขอโอกาสนิดหนึ่งนะญาติโยม ก่อนที่โยมจะรับพร ก็ ขออนุโมทนาญาติโยม คณะมิตรประชาเนาะ
ครับ
ศูนย์หนึ่งใช่ไหม
ครับ
คณะมิตรประชาศูนย์หนึ่ง ได้ มีความเลื่อมใสศรัทธาได้จัด เขาเรียกว่าเป็นบุญสัญจร ถวายผ้าป่าเก้าวัดสิบวัดแล้วแต่จะจัดเนาะ เออก็เป็นสิ่งที่น่าชื่นชม เพราะว่าการที่ญาติโยมได้ไป มาร่วมกันถวายวัด นั้นวัดนี้ ได้ บางที่ก็สบาย บางที่ก็ไม่สบาย บางที่ก็ร้อน บางที่ก็ร้อนเนาะบางที่ก็ สบายการต้อนรับ ขับสู้แต่ละวัดก็ไม่เหมือนกัน ก็ถือ เรียบร้อยครับ ก็ถือว่าเป็นธรรมะอย่างหนึ่งนะญาติโยม อนิจจังทุกขังอนัตตา มันเป็นธรรมชาติเรียกว่าธรรมะจัดสรร ไปแต่ละที่จัดสรรให้ไม่เหมือนกันนะญาติโยม มาทุ่งในทองจัดสรรพัดลมให้ไม่พอ เนาะ จัดจัดสรรพัดลม จัดสรรพัดลมให้ไม่พอ แต่ว่าอย่างอื่นพอหายได้แต่พัดลมเนี่ยไม่ค่อยพอ ก็ ถือว่าเป็น ธรรมะอย่างหนึ่ง ให้ญาติโยมได้พิจารณา ก็เห็นญาติโยมยิ้มแย้มแจ่มใส มีจิตใจเบิกบาน ก็ถือว่า เขาเรียกว่า เรามีความสุขภายใต้ร่มเงาของพระศาสนาณปัจจุบันขณะนี้นะ เราได้เสพได้คุณมีความสุข อยู่ภายใต้ร่มเงาของศาสนา โยมก็ได้เป็นกำลังของวัดต่างๆโยมไม่ถวายก็เป็นค่าน้ำค่าไฟทุกอย่าง ล้วนแต่เป็นบุญเป็นกุศล ก็ถือว่าโยมมีความ เริ่มใสศรัทธาถึงจะเดินทางมาก็ต่างละต่างที่ต่างทางเนาะ ต่างที่ต่างทางตรงนั้นตรงนี้ทีแรกตะวันนึกว่าทีมเดียวกัน เอ่อที่ได้ได้คนละทีม แต่ฝากไว้หนึ่งญาติโยม เราเข้ามาภายใต้ร่มเงาของพระศาสนาพยายามหยิบ เอาศีลเอาธรรมไปใช้ในชีวิตให้มาก ใช้การเป็นอยู่ของเราแล้วก็สร้างคุณธรรมได้เช่นกัน เราจะเห็นเลยสภาวะความ กดดันที่เข้ามาเนี่ยเรา อะไรยังไงนะความกดดันเข้ามาในใจความร้อนเข้ามาในใจของเราอารมณ์เราเป็นอย่างไรจะเห็นหมดเลย เอาธรรมะไปใช้ บางทีโอ้มันร้อนเกิน อาตมาเห็นคนหยิบพัดลมไปสองสามตัวโยมเอื้อเฟื้อกันหน่อยนะ ให้โยมมีความเอื้อเฟื้อซึ่งกันและกันมาจากไหนก็แล้วแต่ อยากให้มีความเอื้อเฟื้อช่วยเหลือจุนเจือ มีความเห็นอกเห็นใจ ในชาวพุทธด้วยกันเราลงเรือลำมา ลงเรือลำมาแล้วนะ ถึงก็มาด้วยกันลงเรือลำเดียวกันแล้ว ก็ขอให้เอาคุณธรรมไปใช้ เอาคุณธรรมไปใช้มากเพราะมันจะยังความ ร่มเย็นเป็นสุขให้กับหมู่ชาวพุทธทั้งหลาย และก็เป็นที่น่าชื่นชมยินดี ญาติโยมที่เดินทางมาได้ ทำบุญ ถือว่าเป็นผู้ที่ประกอบด้วยความเลื่อมใสศรัทธา ประกอบด้วยบุญด้วยกุศล เสียสละเดินทางมาหลายที่หลายทาง ด้วยหวังบุญหวังกุศลหวังความสุขในชีวิต ขอให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตั้งใจหมายนะญาติโยม ขอให้เจริญเจริญรุ่งเรืองด้วยจตุพรชัยทั้งสี่ จะเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้ขอให้ ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย จากพยันตรายใดทั้งปวงขอให้มีชีวิตที่มีความสุข เจริญด้วยจตุพรชัยทั้งสี่ คืออายุวรรณะสุขะพละ ปฏิภาณธนสารสมบัติทุกคนทุกท่านเถิ
สาธุ
ด เอาเตรียมน้ำนะ ตั้งใจกดอุทิศบุญกุศลที่เราทำนะญาติโยม ยะ ถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจันโต สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปัณณะระโสยะถามณิโชติ ระโส ยะถา
อภิติโย
วิวันทันตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขิ ทิงอายุโกภวะปิวาทนาสิเรสนิจังวุนทาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง อารังอายุโทภระโตติโรวันนโตปฏิปันนโตสุขตตาตาเมตาเวสุขัง โสอธิการจติอายุงกาตวะปรังวันนังสุขันจะปฏิปันนโตติกายุยะสวาโหติยะทยาตุปปัจจติติภวตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะสตาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสตาโส ภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสตาโสติภวันตุเต
สาธ
สัพเพุสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวลาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอัพยาปัชชา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนีฆา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
สาธุสาธุสาธุ
เอ้า หูมาตก เดี๋ยวนะคะสามห้าเจ็ดเก้าค่อยๆไล่กล้องนะคะ เพราะว่าภาพแน่นๆอย่างเงี้ยมันหายาก เรื่องของรถอย่าไปไปสนพร้อม เวลาถ่ายรูปฟังตากล้องอย่างเดียวอย่าไปฟังคนอื่น
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับไม่เป็นไรเวลานี้เป็นวิดีโออยู่วิดีโอคุณเข้ามากี่คนผมก็ถ่ายให้หมดแหละ อ่าอยู่อยู่คุณจะขยับได้อ่า เออเออเออเล่นกล้องเล่นกับกล้องเล่นกับกล้องได้แต่ไม่ต้องส่งเสียงไม่ต้องส่งเสียง อ่ามันเป็นของวัดมันเป็นของวัดเราอย่าไปส่งเสียง เออเออเออ โวย บอกห้ามส่งเสียง
ยกมือขึ้น โอ้เก่งขอบคุณครับเอามือลง ผมยังไม่เคยมาก็เลยตามมาด้วยเนาะเอายังไงยังไงก็เป็นเนื้อทองเดียวกันนะ มาด้วยกันไปไหนไปทำบุญที่ไหนที่วัด ไปกินก็กินที่วัดนอนก็นอนที่วัด ดีแล้วนะดินน้ำลมไฟอยู่กับธาตุสี่สบายสบาย วัดอ่างสุวรรณแห่งนี้ เรามีผ้าป่ามาสองงานบุญด้วยกัน คือหนึ่งผ้าป่ามีปัจจัยมา ห้าพันหนึ่งร้อย บาท ส่วนงานบุญที่สองโบสถ์นี่บูรณะซ่อมแซมโบสถ์ก็มีปัจจัยมา หกพันสองร้อย บาท เดี๋ยวจะได้เพิ่มเติมเท่าไหร่นั้นคอยกันสักครู่หนึ่งกันแล้วกัน ขอบคุณศรัทธาชาวบ้านนะชาวบ้านชาววัดลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อ นะครับไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จนมีกินตลอดปีตลอดไปสาธุ เอาละมาถึงที่วัดอ่างสุวรรณเรียบร้อยแล้ว นะครับปัจจัยก็ทำกันเองตามอัธยาศัย นี่ทำกันเองอาจจะไม่มีเบิ้ลไม่มีรอบสอง ทำกันให้ดีตั้งใจให้ดีเถอะ นะครับ อยากจะยกสักนิดหนึ่ง สมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสมเด็จมหาปรินายกอดีตนั้นน่ะ ท่านเคยบอกครั้งหนึ่งจำได้ ท่านบอกกรรมเนี่ยแหละเป็นผู้ท่องแท้ผู้แน่นอน ถึงแม้ว่าจะนานแสนนานขนาดไหนกรรมนั้นก็จะไม่เลอะเลือนไม่ลบเลือนหายไป กรรมก็จะตามให้ผลอยู่ตลอดเวลาไม่ต้องกลัวว่ากรรมก็จะหนีไป ยิ่งนานก็ยิ่งให้ผลเขาตามแน่เขาให้ผลแน่ ไม่ต้องห่วงว่าเขาจะลบจะเลือนจะหนีจะหายไปไม่มี
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
กรรมคำนี้หนักแน่น นะครับกรรมใครล่ะก็กรรมของเรานั่นเองล่ะ เราทำกรรมดีไว้ไม่ต้องสงสัย ได้รับดีแน่นอน นะครับ ส่วนกรรมไม่ดีเราคงไม่ต้องพูดกันไม่ต้องบอกกัน นะครับใครทำใครได้ใครทำก็รับเอาไป แต่เราทำกรรมดีด้วยกัน นะครับบอกว่าเลยจะเป็นสถานที่ใดก็แล้วแต่เถอะนะเราไปแล้วอย่างน้อยก็ได้ทำความดีจะดีมากดีน้อยก็ตามแต่ ถึงแม้ว่าฉันไม่ใช่คนดี ท่านก็ไม่ใช่คนดีที่สุด แต่ท่านก็ไม่ใช่คนเลวที่สุดเหมือนกัน เพราะอะไรอ่ะ ก็เพราะเราสามารถมีสติปัญญารู้ได้ว่าอะไรควรทำอะไรไม่สมควรทำสมมติว่ามาในโบสถ์เนี่ย อะไรสมควรทำเห็นไหม ท่านกราบพระท่านไหว้พระท่านฟังพระนี่แหละสิ่งที่ดีที่ท่านสมควรทำ แล้วสิ่งที่ไม่ดีล่ะ ไม่มีเลยเห็นไหม ถึงบอกว่าไม่ใช่คนดีที่สุดแต่ก็ไม่ใช่คนเลวที่สุดแต่ท่านมีสติปัญญาสามารถแยกแยะออกได้อะไรดีอะไรไม่ดีอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำรู้ตัวรู้ตนรู้เหตุรู้ผลรู้ชุมชนรู้บุคคลรู้เวลา นี่เป็นสิ่งที่ดีที่ท่านติดตัวท่านมา จากการประพฤติปฏิบัติ ไม่ใช่ว่าอยู่ในรอยท่านจะได้เองโดยอัตโนมัติไม่ใช่ ท่านฝึกท่านหัดท่านปฏิบัติกันมา ถึงบอกว่าไม่ดีมากก็ตามแต่ถึงแม้ว่าไม่ใช่คนดีที่สุดแต่ก็ไม่ใช่คนเลวที่สุดก็แล้วกัน นะครับอันนี้ที่ท่านบอกว่าโอ้กินใจมากเดี๋ยวมาฟังที่วัดโบสถ์ไม้ตาลหลวงพ่อพระครูผาสุเทรการ ท่านก็จะดีที่สุด
ดูไปถึงข้าง
แต่ท่านก็ไม่ใช่คนเลวที่สุดเหมือนกัน เพราะอะไรอ่ะ ก็เพราะเราสามารถมีสติปัญญารู้ได้ว่าอะไรควรทำอะไรไม่สมควรทำสมมติว่ามาในโบสถ์เนี่ย
สวยมาก ทำจากไม้ตาลทั้งหลัง
อะไรสมควรทำ เห็นไหม ท่านกราบพระท่านไหว้พระท่านฟังพระนี่แหละสิ่งที่ดีที่ท่านสมควรทำ แล้วสิ่งที่ไม่ดีล่ะ ไม่มีเลยเห็นไหม ถึงบอกว่าไม่ใช่คนดีที่สุดแต่ก็ไม่ใช่คนเลวที่สุดแต่ท่านมีสติปัญญาสามารถแยกแยะออกได้อะไรดีอะไรไม่ดีอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำรู้ตัวรู้ตนรู้เหตุรู้ผลรู้ชุมชนรู้บุคคลรู้เวลา
สะดุด <chuckles>
นี่เป็นสิ่งที่ดีที่ท่านติดตัวท่านมา จากการประพฤติปฏิบัติ ไม่ใช่ว่าอยู่ในรอยท่านจะได้เองโดยอัตโนมัติไม่ใช่ ท่านฝึกท่านหัดท่านปฏิบัติกันมา ถึงบอกว่าไม่ดีมากก็ตามแต่ถึงแม้ว่าไม่ใช่คนดีที่สุดแต่ก็ไม่ใช่คนเลวที่สุดก็แล้วกัน นะครับอันนี้ที่ท่านบอกว่าโอ้กินใจมาก เดี๋ยวมาฟังที่วัดโบสถ์ไม้ตาลหลวงพ่อพระครูผา
พระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เป็นศาสดาของเราทั้งหลาย พระองค์ทรงไว้ซึ่งพระปัญญาคุณ ตรัสรู้ดีตรัสรู้ชอบด้วยพระองค์เอง ทรงไว้ซึ่งพระวิสุทธิคุณ ทรงบริสุทธิ์หมดจดจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองทั้งหลาย ทรงไว้ซึ่งพระมหากรุณาคุณ ทรงสงสารสั่งสอนเวไนยนิกรทุกถ้วนหน้า ข้าพเจ้าทั้งหลายน้อมถวายอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ พระธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นสัจธรรมอันประเสริฐ ทนต่อการพิสูจน์ทุกกาลทุกสมัย เป็นนิยานิกธรรม สามารถน้อมนำผู้ประพฤติให้พ้นทุกข์ประสบสันติสุขได้จริง ข้าพเจ้าทั้งหลาย นมัสการพระธรรมอันประเสริฐนั้น สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ พระสงฆ์สาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติตรง ปฏิบัติควร ปฏิบัติชอบ เป็นพยานในพระธรรม คำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าปฏิบัติตามได้จริง และมีผลประเสริฐจริง เป็นศาสนทายาท สืบต่อพระพุทธศาสนา มาจนตราบเท่าทุกวันนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลาย นอบน้อมพระสงฆ์ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ
สาธุสาธุสาธุ